พี่พี่เดี๋ยวกี่คำถามคะ
ไม่กี่
ขอขอกี่คำถาม
อ๋อไม่สามารถนับได้ครับผม
ไม่ไม่ค่ะเดี๋ยวจะไม่สามารถบอกได้ค่ะเดี๋ยวไปเรื่อยๆค่ะ
ไม่ให้กี่นาที
ทำได้นะโอเค
ทำได้
อ่ะ
ตกใจหมดเลย
เออครับ
ตกใจหมดเลยกับคำถามว่ามีกี่คำถามเนี่ย
พี่พี
พี่มองตรงนะลูก
ลมมันลมมันเย็นจริงๆใช่ไหม
อ๋อได้ครับได้ครับ
ได้ลม
อ่ะพี่เริ่มเลยพีพีเป็นยัง
อ่ะพี่มาค่ะ
ได้ครับ
ไงบ้างตอนนี้ปีนี้เรายังไม่หมดปีพรีเซนเตอร์เราจะหมดทั้งตัวแล้วนะ
เขาบอกว่าเขา
ฟาดฟาดจุก
เออ
บอกว่าแปดแปดเดือนยี่สิบตัว
จุก
ยังเหลืออยู่
อ่ะเหลือตรงไหนบ้าง
อ่าเนี่ย
ยังเหลืออยู่
ไหนลองขายเหลือตรงไหนบ้าง
เส้นผม
อ่าตรงไหนอีก
เออ
เอ่อเอ่ม
ตา
คอนแทคเลนส์
ในดวงตายังเหลืออยู่นะ
เออ
เออ
แล้วก็เส้นผมต่างๆ
เป็นไงฮะกับการกระแสที่แบบว่าเฮ้ยทุกอย่างพรีเซนเตอร์จะเป็นพีพีหมดแล้วตอนนี้
ดีใจดีใจมากๆครับไม่เคยคิดเหมือนกันว่าเราจะเดินทางมาถึงจุดนี้เหมือนกันที่แบบเออเรามีพรีเซนเตอร์เยอะมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยทั้งตัวเลยก็ดีใจครับดีใจขอบคุณทั้งลูกค้ามากกว่าครับผมที่ที่เชื่อมั่นในตัวพีด้วยแล้วก็เชื่อในความเป็นศิลปินความเป็นตัวพีด้วยครับ
มันเป็นปีทองเราเนาะ
อะไรนะ
ปีทอง
ปีทองปีหน้าเป็นปีเพชร
โอ้ ยิ่งกว่าหนักหนักกว่าเดิม
ไม่รู้แล้วก็ขอให้มันดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้
เออ
จริงรู้สึกไงที่ฮอตไม่ตก
ยครับ ดีใจครับดีใจดีใจมากกว่าเพราะว่าจริงๆพี่ต้องขอบคุณแฟนๆด้วยครับผมที่ที่คอย support พี่มาตลอดครับผมไม่ว่าจะผลงานอะไรก็ตามถึงว่าแบบอาจจะแบบปล่อยงานช้าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแฟนๆก็ยังรอกันอยู่ให้แล้วก็ทุกคนเป็นกำลังใจให้การ
อ่าฮะ
support พี่อย่างดีมาเสมอครับ
คือยังมีติดต่อเข้ามาอีกเยอะไหมครับ
อะไรนะครับ
งานงาน
พรีเซนเตอร์
ก็มีบ้าง
เออมีมีมีกี่ตัวที่ยังอยู่อยู่ในระหว่างการเจรจา
ยังรับได้อีก
บอกไม่ได้
แต่ยังได้อีก
บอกไม่ได้
แต่ก็
แต่ยัง
บอกเขาไปไว้รับอีก
ยังเรื่อยๆได้อีก
ยังได้อยู่ครับ
เรารักษาความฮอตเรายังไงครับพีพีค่ะ
อะไรนะครับ
รักษาความฮอต
รักษาความฮอตเรายังไง
อัปเดตโซเชียลบ่อย
เออ
อ่า
ๆ ก็ไม่ค่อยบ่อยครับผมพี่ว่าจริงๆมันก็คือการที่เราไม่หยุดพัฒนาตัวเองมากกว่าครับผมการที่เราตั้งใจทำผลงานทุกๆชิ้นของเราออกมาให้ดีที่สุดแม้ว่าจะเป็นการถ่าย ad ที วี ซี เป็น เอ็มวี
อ่า
เป็นหนังหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เราก็ตั้งใจกับทุกๆงานที่เรารับมาครับ
ปีนี้
อย่างพี่อย่างพรีเซนเตอร์เข้ามาอย่างนี้เราเลือกยังไงบ้างตัดสินใจที่จะรับ
เออการเลือกรับแต่ละตัว
เลือกรับใช่ไหมครับก็จะจริงๆจะจะพยายามเลือกพรีเซนเตอร์ที่เป็น product ที่มันเหมาะกับตัวพีจริงๆเพราะว่าพี่รู้สึกว่าอะไรที่มันไม่ไม่ใช่ตัวพีอะไรอย่างเงี้ยพีก็ไม่สามารถจะ present สิ่งนั้นออกมาเต็มที่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยคนก็ไม่อาจจะแบบอาจจะไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ยกับสิ่งที่พี present ออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยพยายามจะเลือก product ที่มัน matching กับไลฟ์สไตล์กับการเป็นตัวพีจริงๆครับ
พี่พี่ดีใจไหมเพราะว่าอย่างบางผลิตภัณฑ์เขาบอกแรกๆเป็นเหมาะผู้หญิงพอเรามาใช้ปุ๊บมันก็เป็นยูนิเซ็กเลยอย่างลิปอะไรอย่างเงี้ย
พี่ว่าจริงๆผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยมันแล้วแต่คนใช้มากกว่าครับผมพี่ว่าจริงๆเราก็สามารถ consume สามารถใช้มันได้ตลอดทุกๆคนนะครับ
ปีนี้กะว่าจะฟาดสักกี่ร้อยล้านดีคะลูก
อะไรนะครับ
จะฟาดสักกี่ร้อยล้านดีคะ
ปวดหัว
โอ้ยทำไมอ่ะ
เออคิด ตอบคณิตศาสตร์คิดเลขไม่
มันคิดมันเยอะมากเลยเหรอลูก
คือมันนับไม่ไหว
ได้
บัตรเครดิตเต็ม
โอ้
เอออะไรคนบอกว่า
ก็เท่าไหร่ก็ได้ครับแล้วแต่แบบลูกค้าจะแบบกรุณา
เออ แสดงว่ากระเป๋าเงินเราเปิดรับตลอด
ยี่สิบสี่เซเว่น
เออ
อ่าแต่ไม่รู้
อะไรอะไรคนแซวว่าพีพีไปมูที่ไหนคะถึงปังขนาดนี้
เออ
ไม่ไม่ไม่
ไม่มีไม่มีสายบุก
ไม่ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยได้มูเลยครับผมก็
เออ ขอขอแนวทางหน่อยไม่ได้เลยเหรอลูก
แนวทางเหรอครับ
เออ
มุ่งมั่นตั้งใจเป็นไปได้
เอ อนั่นแหละ
ไม่ทราบว่าไม่ทราบว่าองค์นี้เช่าที่ไหน
เรียกว่า เออเรียกว่าคนมันปังช่วยไม่ได้เนาะ
โอ้ครับผม
เออ
แต่ปังไม่หยุดจริงๆนะสร้างกระแสห้างแตกที่เมืองไทยไม่กี่วันบินคู่ไปสร้างกระแสตำนานห้างแตกที่จีนอีกแล้ว
บินเออ
โอ้ดีใจดีใจมากๆครับผมได้ได้มีโอกาสได้เจอแฟนๆชาวจีนครับที่ที่ที่ประเทศจีนครับผมที่ผ่านมาก็ไปกับบิวกิ้นด้วยครับผม
ค่ะ
อ่าฮะ
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีแฟนๆมารอเราเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าจริงๆเราได้มีโอกาสไปเจอแฟนๆตาม music festival อะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คืออีเวนต์แรกเลยที่เราได้เป็นอีเวนต์จริงๆที่แบบอีเวนต์กลางห้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
ตกใจไหมตอนไปถึง
ตกใจครับตกใจตกใจมากๆแล้วก็ดีใจดีใจมากๆที่แบบเหมือนไม่ว่าแบบ เหมือนตัวทางงานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ประกาศแบบ
เออใช่
แบบก่อนหน้านี้ด้วยว่าเราจะ
Official
ค่ะ
มีการจัดงานอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นครับผมแต่แฟนๆพอรู้ก็ตั้งใจที่จะมาบางคนก็ยัง ดี เอ็ม มาหาพี่เลยว่าแบบเอ้ยเขาไปไม่ทันนะแต่เขาก็ส่งกำลังใจมาให้อะไรอย่างเงี้ยสิ่งเหล่านี้พี่ก็รู้สึกว่าทั้งตัวพี่เองตัวบิวกิ้นเองก็เห็นถึงสิ่งเหล่านี้ตลอดแล้วก็รับรู้แล้วก็รู้สึกกับสิ่งเหล่านี้ตลอดครับ
งั้นแสดงมีการส่งต่อกันภายในไม่กี่ชั่วโมง
อย่างปี
ใช่ครับใช่ครับประมาณน่าจะประกาศบ่ายๆอะไรอย่างเงี้ยทุ่มหนึ่งก็มาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ห้างแตกเลย อือฮะ
อย่างปีนี้บินจีนถี่มากค่ะพีพีค่ะยังจะมีบินอีกไหมคะ
ก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันครับทางทางทางโซเชียลมีเดียของทางพีพีกฤษฏ์เอนเตอร์เทนเมนต์
แต่แต่ส่วนหนึ่งที่คุณโฟกัสคือบิน private jet กันสองคน
เอ่อ
เออเป็นไงฮะ
มันมันฉุกละหุกด้วยแหละครับผมจริงๆด้วยเวลาด้วยอะไรอย่างเงี้ยที่ที่มันค่อนข้างจะกระชั้นชิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่าฮะ อ่าฮะ
flight ที่เราจะไปเราก็มีทีมของเราไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อาจจะเต็มอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยก็เลยต้องต้องด่วนว่าเป็น
อ่าฮะ
private jet ไปครับผม
โอ้เป็นความ
อันนี้คือทางงาน support ให้เราเลย
ทางงาน support เหรอ
ใช่ครับทางลูกค้าครับผมทางมิสทีนเป็นคน support ให้หมดเลยครับ
แต่ก็มี moment กับบิวกิ้นเครื่องคุณเครื่องบินเล่นอะไรกันสองคน
หนูก็นอนปกติอะไร
อ
โอ
อย่าง
่า
้
งี้
ปกติจริงเหรอลูก
คือ
ปกติ
อ่า
แบบนั้นมันคือปกติ
คือ
ก็เขาหลับอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
เออ
เออ
แล้วทำไมเขาตื่นมาบีบคอเราเหรอ
เขาตื่นมาบีบคอหนู หนูแอบถ่ายเขาเขาเห็นเขาตื่นมาบีบคอหนูเขาทำร้ายร่างกายหนู
เออ แล้วพอเขาเห็นรูปที่เราเราแอบถ่ายเขาเขา react ยังไงบ้างคะ
เขาก็ไม่เป็นไงเขาก็ยิ้มยิ้มอะไรอย่างเงี้ยครับก็
เออทั้งนั้นก็เอาอ้าปากอย่างเงี้ยเลย
ใช่ก็ถามเขาแล้วว่าลงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเอ่อลบสิวให้เขานิดหน่อย
เออ อ๋อ
เขาไม่หาจังหวะที่จะแกล้งเราต่อเหรอครับพี่พี
นะครับ
เขาไม่หาจังหวะที่จะแกล้งเราเอา
จริงเรากลัวโดนเอาคืนไหม
เขาจะสนใจอะไรหนูอะพี
คืนเหรอ
โอ่้
เออ
ก็เขาบอกมีอะไรก็ให้บอกเขาได้เลยเขาอยากเขารับฟังพร้อมรับฟัง
ทำไมอ่ะเออ
ได้ได้ครับก็จริงๆ บิวกินก็เขาก็น่ารักแหละเขาก็ไม่ค่อยแกล้งอะไรพี่มากอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่กล้าแกล้งเราไง
ก็ดีแล้ว
เพราะเดี๋ยวเขาแกล้งเราเราจะเอาคืนเขาหลายเท่า
เออ
เราวีนเลย
หรือเปล่า
เราเลย
วีนเลย
เราวีนเลยครับ
เออ
อ่ะ
แบบเหมือนแบบการอยู่ด้วยกันนี่ก็คือการเป็นแบบเป็นตัวของตัวเองเนาะ
เรื่องหนึ่ง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเออเป็นธรรมชาติ
หมายถึงกับบิวกินเหรอครับ
ใช่
ก็จริงๆรู้จักกันมานานครับผมอยู่ด้วยกันตลอดบ่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยเดือนหนึ่งเราก็เจอกันโอ้โหก็อาทิตย์ละสามสี่วันอะไรอย่างงี้อยู่แล้วครับผมก็ ไม่มีอะไรจะต้องแบบปิดบังอะไรเขาอยู่แล้ว
แสดงว่าไม่มีเบื่อขี้หน้าเลยใช่ไหมเจอกันทุกวันอย่างเงี้ย
โอ้โห
มีไหม
ไม่เบื่อไม่เบื่อครับก็เบื่อบ้างอะไรเงี้ยเวลาเขาบ่นอะไรเงี้ยเวลาเขา
เออ
เปิดตอนบน
บ่นเวลาเขาบ่นเออเวลาเขาบ่นเวลาเขาแบบเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็
เออแล้วหมดเออ
คือเขา
เบื่อ
เออ
บ่นเขาบ่นเราบ่อยเหรอ
นิดหน่อย อะไรครับ
เขาบ่น
เขาบ่นเราบ่อยเหรอ
เขาบ่น
เราบ่อยเหรอ
ก็มีบ่นเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาบ่นเธอเรื่องอะไร
เขาบ่นเรื่องอะไรอ่ะ
แบบ เรื่องจุกจุกจิกจิกอะไรอย่างเงี้ยพี่ทำไมเธอไม่อย่างงู้นทำไมเธอไม่อย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะไม่ไม่งั้นด้วยความที่เราสนิทกันมากเราพอเขาบ่นมาอย่างเงี้ยเรามีการตั้งรับหรือว่ารู้มุมแล้วว่าถ้าบ่นมาอย่างนี้เราต้องทำยังไง
เออสู้ สู้กลับยังไง
เราก็เงียบอะไรอย่างเงี้ยหลังๆเราก็แบบเราก็ไม่เถียงกลับแล้วเพราะเรารู้ว่าแบบ
เนาะ
เถียงไปเขาก็บ่นอยู่ดี
แสดงว่าการเงียบคือทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเขา
ทางนี้ทางออกที่ดีที่สุดครับ
อ่ะแล้วพอยังไงพอเราเงียบแล้วเขา
เขาก็จะเงียบละเขาก็จะรู้สึกแล้วว่าแบบเอ้ย
เล่นไม่ได้ละ
เราโกรธอะไรเขาหรือเปล่าเราเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
อ่ะพี่ขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะเรื่อง
ได้เลยครับ
ค่ะโปรเจกต์ดีตอนนี้เดินหน้าไปถ่ายแล้วค่ะ
โปรเจกต์ดีครับ ครับผม
เขา
ล่าสุดมีการ
ที่เออที่พี่เขาประกาศทีมนักแสดง
อ่ะ
อ่า
ชุดใหม่ออกมาแล้ว
ค่ะ
ครับก็รับรู้พร้อมๆกับพี่ๆทุกคนเลยครับผมอาจจะรู้ก่อนหน้าแค่วันเดียวครับเพราะว่าทาง
อืม อืม
จี ดี เอช ก็ได้มีการส่งข้อความที่จะโพสต์มาให้ทางทีมดูครับผมว่าเราโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรติดหรือเปล่าเราก็บอกว่าอ๋อโอเคครับรับทราบไม่เป็นไร
แสดงว่าพี่พีก็ เอ่อ recheck เขาก็
นี่อ่า
มีการ recheck มาทางพีพีด้วยใช่ไหม
เอ่อ recheck หมายถึงว่าว่า
ว่าเราเราโอเค
เราโอเคไหม
ใช่ครับผมทางบริษัท จี ดี เอช ก็ได้มีทาง recheck ว่าแบบโอเคนะประกาศสิ่งนี้เราเราโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่ะแล้วพอประกาศเป็นไงบ้าง
อ่าพอเห็นรายชื่อนักแสดงที่ที่มา
พอเห็นรายชื่อนักแสดง
ครับผมก็ก็รู้สึกว่า
ร่วมงาน
ทุกคนคงอยากให้ให้ผลงานตรงนี้ออกมาได้ได้อย่างดีที่สุดแหละครับผมก็พี่ว่าพี่ก็เข้าใจทุกๆฝ่ายนะครับแล้วก็ขอให้โปรเจกต์นี้ก็เป็นเป็นโปรเจกต์ที่ที่ดีสำหรับทุกๆคนแล้วกันครับ
อืม
อ่าฮะ
อืมอ่ะ
ส่วนส่วนตัวพี่เองจะมีโอกาสอีกไหมสำหรับการ
เออเพราะอย่างเออเพราะ
ใช่
ผลงานภาพยนตร์
อย่างหลายคนก็ถามว่า
อะไรคนยัง
ที่อยากหลายคนอยากเห็นผลงานนี้ของพีพีอะไรอย่างเงี้ย
น้องพีเมื่อไหร่จะใจอ่อนเล่นละครหรือว่าเล่นหนังสักทีเพราะว่ามีแต่ผล่งานที
ใช
ผู้จัดการไม่ให้พี่รับไง
เอ้า
เอ้า
ว้ายพี่บียังไงคะ
อ้าว
โอ้
คนนี้คนนี้ด้วย
คนไหนคนไหนมาสักคน
เอ้าพี่หวาน
คนนี้ด้วย
ค่ะ โยนกันไปโยนกันมา
พี่หวานไม่ให้รับ
เหรอ
เอาไม่ไหวแล้วนะเออ
พี่หวานห่วงมาก
เออ
ยังไงอ่ะ
ทำไมอ่ะเขาเขาตรวจเขาตรวจละเอียดเหรอบทอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่หรอกครับจริงๆก็มีติดต่อมาครับผมแล้วก็เอ่อพี่ว่ามันเป็นเรื่องของจังหวะเวลามากกว่าครับที่ว่าถ้าเราสมมุติเรามีเวลาจริงๆเพราะว่าพี่รู้สึกว่าถ้าอยากจะลงไปทำสิ่งสิ่งนี้อะไรเงี้ยพี่ก็อยากจะทำมันออกมาให้เต็มที่ด้วยดีที่สุดด้วยอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ถามว่ามีติดต่อมาไหมตอนนี้ก็ก็มีนะครับแล้วก็รอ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 สรุปกันให้มันเรียบร้อยดีกว่าครับผม
อืม อืม
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะประกาศผ่านทาง Official ของทางโซเชียลมีเดียครับ
งั้นแสดงว่าก็มีโอกาสอยู่ที่ว่าพี่จะรับงานแสดง
ใช่ครับผม
ว้าวรอ
อ่า
ก็อาจจะปีหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ดูนะ อ่
อ่า
พูดแล้วนะ
าพูดแล้วนะ
พูดแล้วนะ
อะไรนะ
พูดแล้วนะพูดแล้วนะ
พูดแล้วนะ
งานคู่ด้วย
ปีหน้า
โอ้
อ่า พูดด้วยคู่ใคร
พูดไปก่อนพูดไปก่อน
คู่ใครก่อน
งานคู่มีอยู่แล้วตลอดเอ
ใครใคร
ไม่พูดไปก่อนไม่เท่าไหร่แต่คนรอบ
อ
คนรอบข้างสะดุ้งหมดแล้วนะ
ข้างสะดุ้งหมดนะ
อ่ะ
ก็ถ้าได้แบบ
โอ้ทำไม
ทำงานเขาตลอดอยู่แล้ว
อ่า
สะอึกละ
อ่าดอกเขาตลอดอีกแล้ว
เลิกลักแล้วพี่พี
พีพีเราดูเลิกแล้ว
เป็นลม
อ้าวอยู่ดีก็ไม่ลมเหรอ
อ่ะ
แสดงว่าปีหน้าคือได้เห็นแน่นอนในสิ่งที่คนอยากเห็นแล้วกัน
จำไม่ได้แล้วพี่
จำไม่ได้แล้วพูดอะไร
เอาปวดหัวแล้วเหรอ
เมื่อกี้มีคนเข้าสิง
อ๋อ แหม
อ่านอกจาก
รัก
อ่านอกจากการแสดงแล้วเนาะเอาพูดถึงงานแฟนมีตนิดนึงที่บอกจะต้องแบบมาราธอนและหลายประเทศเลยนิดนึงค่ะเออ
ครับ ครับผม ก็จะพรุ่งนี้แล้วครับ
อ่า
พรุ่งนี้อุ้ย
ใช่ทำไมอ่ะ
วัน
อืม
มันไวเหรอ
อีกแล้วเหรอ
งานวันที่สี่วันที่หกวันที่แปดวันที่สิบครับผมก็จะมีที่โตเกียวโอซาก้าโซลแล้วก็เอ่อมะนิลาครับ
โอ้เยอะมาก ฟิต
ก็จะตะลุยทัวร์กันเนี่ยแหละครับ
ตะหลิวร่างกายต้องดูแลวิตามินต้อง
อะไรนะ
ต้องโดบขนาดไหน
ต้องโดบสุดๆเลยไหม
พี่ก็จะสวดมนต์ก่อนเข้านอนทุกวัน
เออบทไหน
ดื่มน้ำเยอะๆ
เออ
ดื่มน้ำเยอะๆน้ำ
น้ำอะไรน้ำอะไร
น้ำอะไรคะ
น้ำแร่เพอร่า
เออเก่งมาก
พี่รู้สึกว่าพี่กลมกลืนกับธรรมชาติมาก
ชอบจังเลยเอาสุดท้าย
โอเคนะ เอาใจ
โชว์ เอ็ม ยู ที ที่แบบโอ้โหคนกรี๊ดกราด
ครับ
หลายคนคิดว่าเป็นสี่คนสุดท้าย
เป็นสิ่งคนสุดท้าย
สี่คนสุดท้าย
กลมกลืนมาก
เออ
ขอบคุณนะครับขอบคุณแฟนๆนางงามทุกคนแล้วกันนะครับผมที่แบบแบบไม่ด่าพี่เยอะอะไรอย่างเงี้
อืม
เอา
ย
แสดงว่าเรามีความ
ก็ให้ความเอ็นดูกับเร
แสดงว่าเรา
มีแล้วมี
า
แอบเราแอบกลัวเหมือน
ความกลัวเหรอ
อะไรนะฮะ
มีความกังวล
กันตอนแรก
กังก็กังวลนิดนึงครับผมเพราะว่าเวทีนี้ก็แบบเป็นแบบเหมือนมีพี่ทุกคนสวยกันมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แต่ว่าเราก็พยายามจะเตรียมตัวให้ดีที่สุดสำหรับงานวันนี้
แต่พอเราไปยืนเราก็ไม่จมนะ
ไม่จมนะ
จะไม่จริงเปล่า
เอ้ย
เออหลายคนบอกว่าเราไม่จมรู้สึกไง
ก็ดีก็ดีใจครับดีใจที่
เออ
ก็ดีใจครับดีใจที่แฟนๆทุกคนแบบแฟนๆนางงามทุกคนเอ็นดูพีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะหลายคนก็โฟกัสที่ราคาชุดของเราเหมือนกัน
โอ้ชุดเราก็ฟาดอยู่น
ใช่ชุดละฉ่ำ
เรือน
ะ
มาก
แสน
จำไม่ได้อีกแล้ว
เอา
ก็ชุดชุดนี้ก็จริงๆตั้งใจหากันมากับทีมพี่พี่สไตลิสต์เนี่ยแหละครับผมก็ให้พี่สไตลิสต์บินไปที่ฮ่องกงมาก็ไปเอาเอาชุดนี้มาครับ
ค่ะ อ๋อโอ้ทุ่มเทนะ
อืม
แล้วก็ที่จริงอะชุดตัดตั้งแต่แบบคืนนั้นเลยคือเหมือนชุดมันมาเป็นเดรสใช่ไหมครับก็เราก็เลยทำการแบบตัดเฉียงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็แก้กันก่อนหน้างานเลยประมาณแบบครึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เฮ้ย
อืม
แฟนๆบอกว่าแอบแซ่บเหมือนจีซูอยู่นะคะ
แอบแซบ
เหมือนจีซูเห
เออ
จีโซ
รอครับ จีซูใส่ด้วยเหรอครับ
คล้าย
ไปใกล้ใกล้ไปกัน
อ๋อ โอเคครับ
คล้าย โอเคนะ
โอเคแล้วนะโอเคค่ะ
ทั้งหมด เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะทุกคน
อ่ะ
ครับ
ถ่ายรูปอินเสิร์ตไป
อินเสิร์ตหน่อยนะคะ
ร้านหุ่นก่อนค่ะ
แล้วจริงเขาเตรียมมาแล้ว
ได้ครับอ่ะเดี๋ยวดู
พี่ก่อนพี่ขอก่อนพี่ลูกหนึ่งสองสาม พี่อีกทีลูก
ไว้ตรงนี้ได้อยู่
หนึ่งสองสาม โอเคได้แล้ว